ว่าจะยืม Macan คันละสี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทมาลองเพราะเป็นปอร์เช่ที่ถูกที่สุด แต่ดันเอาคันละห้าล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาทมาให้ยืมซะงั้น จ่ายไปอีก เก้าแสนห้าหมื่น บาทมีอะไรบ้าง มาลองดูกัน
จ่าย สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทแลกกับแพ็กเกจ Premium Plus ได้ล้ออัลลอยเป็น ยี่สิบ นิ้ว ได้ panoramic sunroof บานใหญ่ หัวหมอนที่มีโลโก้ปักอยู่ และระบบช่วงล่างที่เปลี่ยนเป็นแบบถุงลม อีก เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทจ่ายให้กับไฟหลังแนวใสแบบพร้อมโครมและแถบยาวตลอดคัน สามแสนสองหมื่นสามพัน บาทเพื่อแลกกับเบาะสีดำและเดินด้ายส้ม อีก สี่หมื่นหกพัน สำหรับชุดแต่งอลูมิเนียม และ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทได้เบาะที่ปรับได้ สิบสี่ ทิศทาง ถังน้ำมันอีก สิบ ลิตร เพิ่มไป เจ็ดสิบห้า ลิตร จ่ายอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สีตัวถังภายนอกนั้นจ่ายเพิ่มอีก เก้าหมื่นสี่พัน บาท
เครื่องยนต์ สองร้อยหกสิบห้า แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตรเหมือนเดิม จ่ายเพิ่มขนาดนี้คุ้มไม่คุ้ม คิดเอาเองนะ